เรื่องย่อละครเรื่องเถ้ากระดังงา อี พี ที่ สิบเจ็ด ออกอากาศวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม หลังจากที่เจอโทรศัพท์ของซูซี่ ที่รับบทโดยซินเซียสาธิดา และเอาไปให้ร้านแก้พาสเวิร์ด จนสามารถเปิดเครื่องได้ ลดาที่รับบทโดยมิ้นท์มิณฑิตา ก็ได้หายตัวไป ทั้งชรัณที่รับบทโดยไนกี้นิธิดล และสิรินรับบทโดยแพนเค้กเขมนิจ ต่างก็เป็นห่วง แต่ยังคงติดต่อลดาไม่ได้ ระหว่างนั้นเองชรัณก็ได้พบกับกฤษ ซึ่งรับบทโดยพีททองเจือ เรื่องชายฮู้ดดำที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมธี แฟนหนุ่มของกฤษ ขณะที่ลดาได้พบกับฆาตกรตัวจริง หลังจากถูกล่อลวงสิรินกำลังตกอยู่ในอันตราย จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับลดา ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องเถ้ากระดังงา ออกอากาศในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา